โอเคเอาไปชำแหละสเตอร์ เปลี่ยนสเตอร์ตอนนี้สเตอร์มาเรียบร้อยตอนนี้บ่าวแจ็คก็อยู่ที่ร้านเรียบร้อย อยู่ร้านสมเกียรติการยางบิ๊กไบค์นะครับ หน้า15 ทีและอันนี้สเตอร์หลัง 41T หมึกทองนะครับนี่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปร้าน เฮ้ยผมนั่งข้างในคอยนะ ครับครับ
ครับตอนนี้ช่างก็เอาล้อรถของเบาแจ็คเอามาใส่สเตอร์หลังอันใหม่เลยนะครับท่านผู้ชมเอาอันเก่าทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันหมดอายุเนาะ ตอนนี้ก็ช่างก็กำลัง จะใส่ล้อให้เบาแจ็คแล้วนะครับเพราะใส่สเตอร์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรงพี่ตรง ตรงแล้วตรงแล้วถ้าไม่ตรงด่า
เราเอาไอ้สติ๊กเกอร์มาแปะให้
ก็ดีอ่ะ เอาแล้วชอบ แต่ว่ามันร้านดังเลยไง ร้านเขาร้านดัง ไงพี่ก๊อตเอาไอ้พันนอนให้เขาเหยียบ เตรียมประกันให้ เราไปไม่แน่
ครับตอนนี้ช่างเปิ้ลก็กำลังเอาโซ่อันเก่าของเบาแจ็คออกนะครับ มันใช้บ่ได้แล้วนะครับมันหมดอายุแล้วดำดำสกปรกด้วยนะครับเนี่ยเอาออกเนี่ยแล้วก็จะเอาตัวใหม่มาใส่เนาะจะได้ใช้ไรใหม่กว่าเดิมอะครับ ครับสำหรับโซ่เส้นนี้นะครับเบาแจ็คก็ซื้อมาพร้อมกับรถนั่นแหละ อายุการใช้งานก็2 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมโซ่นี่นะมันตายไปแล้วนะครับหมดอายุครับ ตอนนี้ช่างเปิ้ลก็ใช้เครื่องเจียร์นะครับเพื่อที่จะตัดข้อต่อโซ่เก่าออกนะครับ
เอาไปทำอะไรก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมไปชั่งน้ำหนักขาย
เนี่ยเปลี่ยนโซ่ไปเหมือนออกรถใหม่เลยไม่คิด
เออ เออ ไปจะลอง
แค่โซ่อะ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนโซ่อย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมอาเคอ่ะ
ได้ครับถ้ารถพี่ยังใช้ไม่เกิน100 โลนะถ้าเปลี่ยนชุดนี้ไปอ่ะถ้าเกิน100 โลแล้วก็คือมันเป็นเซ็ตของมันละมันก็จะขยับไม่ได้ละเพราะข้อมันโดนกินไปละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถ้าไม่เกิน100
เออ
โลใช้ได้
โอเคงั้นไว้
สำหรับสเตอร์โซ่นี้นะครับทั้งชุดนะครับบ่าวแจ็คซื้อมานะครับ 2,681 บาทนะครับสั่งทางออนไลน์นะครับท่านผู้ชมรุ่น CB 500X นะครับปี 2019 ครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะต้องเอารถคันนี้แหละครับลองไปขับรถรอบๆแถวแถวอ่างเก็บน้ำมาประชันนะครับเพื่อที่จะดูว่าโซ่นี้มันใช้งานแล้วก็ มันจะเสียงดังหรือเปล่าเนาะเราก็จะได้เช็คดูในเวลาหลังจากช่างเขาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ตอนนี้รถบ่าวแจ็คก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะลองขับไปทดลองนะครับ สเตอร์กับโซ่นะครับ ว่ามันจะเป็นจะไดเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยติดตามตามบ่าวแจ็คไปเนอะ เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะขับรถไปแอ่วไปเล่นด้วยนะครับ ครับดวงดีขนาดดวงดีขนาด พอรถทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝนตกว่ะครับท่านผู้ชม ฝนตกพรมน้ำมนต์ฮื้อบ่าวแจ็คนะครับ <laughs> เอ้ย ฝนตก ครับสำหรับค่าแรงช่างนะครับติดตั้งโซ่กับสเตอร์ฮื้อบ่าวแจ็คนี้นะครับ เปิ้นคิดราคา 200 บาทเองนะครับท่านผู้ชมบ่แพงเลยนะครับ ร้านใหญ่นะครับ ราคามิตรภาพ ราคากันเองเลยนะครับ 200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ฝนหยุดตกแล้วฝนหยุดตกละปะพร้อมที่จะขับรถออกไปเที่ยวออกไปเล่นไปทดลองโซ่ด้วยนะครับ ตามบ่าวแจ็คไปนะครับบ่าวแจ็คจะขับรถไปที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนี้เองนะครับ ขับรถเล่น ขับรถลองโซ่ด้วย ขับรถลองโซ่ที่ใส่มาวันนี้นะครับ ของใหม่ขับให้มันเคยชินอีกหน่อยนึง ตามไปครับ ไปอ่างเก็บน้ำมาบประชันนี่แหละใกล้ๆดี ครับสำหรับการทดลองขับนะครับเสียงโซ่นะเงียบกริบเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันของใหม่เนาะของใหม่อะไรใหม่ๆนี่นะครับรถเนี่ยนะเสียงรถนะเหมือนกับออกจากศูนย์ใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับตอนนี้เรามาพอบรรยากาศอ่างเก็บน้ำมาบประชันด้วยกันเนาะครับ เหมาะขนาดแล้วก็คนบ่ค่อยมีนี่นะโอ้โหเป็นโลกส่วนตัวของเราเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มีครับท่านอาจจะมีคนมาตกปลาอยู่แถวนู้นนะครับ
สนุกสนุก สนุกสนุกสนุก อ่างเก็บน้ำมาบประชาน พัทยา มาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อืม อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากๆ สั่งกลับบ้าน6ถุงสั่งกลับบ้าน6ถุง มันลำแต่ลำว่า สุดยอดไปเลยอะ บ่าวแจ็คก็ปรุงอร่อยปรุงแบบเผ็ดๆ ปรุงแบบเผ็ดๆอร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณน้องก๋วยเตี๋ยวเรือคุณน้องซอยอันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยสยามคันทรีคลับ ขับรถตรงไปอ่างเก็บน้ำมาบประชันได้ อร่อย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยดูบรรยากาศ อร่อย